ປະທານຄະນະກວດກາພັກ ອົງການກວດກາລັດເມືອງນາຊາຍທອງ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະເນາະ ຮຽນເຊີນເດີ ໃຫ້ກຽດຢ່າງເຕັມທີ່ ທັງພະນັກງານຫຼັກແຫຼ່ງເຮົາ ດ້ວຍຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍທັງຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາ ຕ້ອງມີທັງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ເຈົ້າຫຼັກເຈົ້າຄົນ ເຈົ້າຫຼັກເຈົ້າແຫຼ່ງ ທັງການນຳທີ່ແສນຮັກເຮົາເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເກີດວ່າ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທັງ 14 ກຸມພາ ວັນວາເລັນທາຍ ມີຄວາມຮັກ ມີຂອງຕ້ອນ ມີຂອງຝາກ ມີຂອງຂວັນ ໃຫ້ແກ່ທັງຄົນຮັກເຮົາ. <laughs> ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ທັງຫົວໜ້າແຂກນ້ອຍເພິ່ນກໍວ່າທີ່ຈິງກໍຢາກໃຫ້ເມຍຢູ່ດອກວ່າຊັ້ນ ແຕ່ວ່າເງິນຄຸກກີ້ເພິ່ນກໍໄປເບິດແລ້ວເດ້ວ່າຊັ້ນ ໃຫ້ເພິ່ນຊື້ເອົາຊະວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ທາງພະນັກງານຫຼັກແຫຼ່ງເຮົາກໍຄືທັງທ່ານພູວຽງ ເພຍເທບ ຂອບໃຈພິເສດສຸດໆ ຮອງເລຂາພັກເມືອງ ປະທານຄະນະກວດກາພັກ ອົງການກວດກາລັດເມືອງນາຊາຍທອງ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະຂອງທ່ານເນາະ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກໃນການຮອບປະຖົມມະເລີກຈາກທີມງານແຂກນ້ອຍອິນເຕີ ສ້າງບັນຍາກາດຂະບວນການຟົດຟື້ນໃນງານຕະຫຼາດນັດເມືອງນາຊາຍທອງ ເລີ່ມຕົ້ນຂຶ້ນແລ້ວ ນະໂອກາດຊ່ວງຕໍ່ໄປນີ້ ເອົາໄປ.
ສະໜຸກຄືນເຄັງ ສຽງເພງບັນເລງແວວມາ ຂໍເຊີນທົ່ວໜ້າ ເຂົ້າມາສຸກສັນຫັນສາ ລຳວົງເລີ່ມເປີດ ປະຖົມມະເລີກແລ້ວນາ ຂໍເຊີນທົ່ວໜ້າ ເຂົ້າມາລຳວົງສາມັກຄີ ສະໜຸກຄືນເຄັງ ສຽງເພງຕະລຶງຕຶງຕາ ຟ້ອນເປັນຈັງຫວະທຳມະດາ ລາວເຮົາສຸກສັນ ຟ້ອນໄປເປັນໝູ່ ບ່າວສາວຄຽງຄູ່ຄູ່ກັນ ຜູກມິດສຳພັນຮັກກັນ ລຳວົງຂອງລາວ ແຂວນອ່ອນດ້ວຍນາ ຕາມແວວວາດຂອງລາວ ງາມຫຼາຍໝູ່ເຈົ້າ ຄົນລາວເຄີຍສຸກສັນ ພ້ອມກັນເສີມສົ່ງ ໃຫ້ຢູ່ຄູ່ຄົນລາວນັ້ນ ຮັກສາໃຫ້ໝັ້ນ ຍືນນານສ່ວນນີ້ນິລັນ ສະໜຸກຄືນເຄັງ ສຽງເພງບັນເລງແວວວອນ ງາມອ່ອນລະສອນ ແບບຟ້ອນທີ່ເຄີຍມີມາ ຍັງຄົງຄຽງຄູ່ ຍັງ อยู่คู่ดินและฟ้า ชาติลาวทั่วอาณา สืบมา สัวกาลนาน ขออนุญาตเชิญทุกท่านเกี่ยวกันได้เด้อ เกี่ยวหอบนี่ให้โศกโศกมันหมานให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านกันแล้วกันเนาะ แควนอ่อนด้วยนะ ตามแวววาวของลาวงามลายหมู่เจ้า คนลาวเคยสุขสันต์ พร้อมกันเสริมส่งให้อยู่คู่คนลาวนั้น ฮักษาให้มันยืนนานส่วนนี้นี่ลำสนุกถึงเพลงเสียงเพลงบรรเลงแวว มองงามอละซอ แบบฟ้อนที่เคยมีมายังคงเคียงคู่ ยังอยู่คู่ดินและฟ้า ชาติลาวทั่วอาณาสืบมา สัวกาลนาน
อยู่บ้านเฮา มวนแท้ละนะ ทั้งแม่นเฮ็ดนา กินปลากินปน แกงหน่อส้มใส่กับปลาขอทน มีความสุขเหลือล้น บ้านเกิดเมืองนอง บ้านของเฮาเขาหอมป่าไม้ป่าตอนป่าไซสัตว์อยู่ในดงป่าผักเต็มดาวธรรมศาสตร์สร้างมามีผักหวานนอขาทั้งนอจ้า นอลัน บ้านของเฮาพาสุขใจหลายย้ำเขาไม่กินหายหอมหวนมือปีใหม่ไปหาเล่นฮดซองเดือน11น้ำลง ไหลเหือไฟ มวนเสือ สวงเหือยาวเสียงของตุ่มปังตุ่มปัดปังตุ่มปังตุ่มปัง เสียงลำเสิงสิ่งสาบแขนยาวมวนลายบ้านเฮามวนแท้มวนว่าอยู่ทั้งสังเฮเป็นแพ้มวนไปบ่ว่าหน่อยว่าใหญ่สายหนุ่มซุ่มสาวผู้พ้นอายุยาวกะแหงฟอนแหง มวน มวน แท้เดบ้านเฮานี่เอ้ยม่วนแท้เดบ้านเฮานี่เอ้ยม่วนแท้เดบ้านเฮานี่เอ้ย พิเศษขอบใจมาน้ำใจก็แล้วกันเด้อ บ้านของเฮาพาสุขใจหลายย้ำเขาไม่กินอายหอมหวนมือปีใหม่ไปหาเล่นฮดทรงเดือน11น้ำลง ไหลเหือไฟ มวนเสือ สวงเหือยาวเสียงของตุ่มปังตุ่มปัดปังตุ่มปัดตุ่มปัง เสียงลำเสิงเสียงสาบแค้นยาวมวนลายบ้านเฮามวนแห่มวนวา อยู่ทั้งสังแห่เป็นแพ้กันไปบ่ว่าหน่อยว่าใหญ่สายหนุ่มซุ่มสาวผู้เพิ่นอายุยาวก็แห้งฟอนแห้ง มวน มวนแท้เดบ้านเฮานี่เอ้ยมวนแท้เดบ้านเฮานี่เอ้ยมวนแท้เด บ้านเฮานี่เอ้ย พิเศษขอบใจมาน้ำใจทางเจ้าของงานทิพย์และกันทั้งผัวมาให้ก็แล้วกันเด้อ
คันที่เว้าเรื่องคนโศกคนมานมันก็บ่เป็นตาตีกันเด้อจานลุ้นเลย โอ้โห เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นก็ให้โศกอย่างคักแน่ได้เพราะว่าในช่วงประมาณอยู่10 โมงหรือว่า11 โมงนี่แหละ มีเป็ดน้อยแล่นเข้ามาในกล้องเวทีทั้งแขกน้อยอินเตอร์ก็บ่ขึ้นสะเดือก แต่ว่าเราห้องยิงแล้วผัดมักซื้อเลขบัดนี้ แล้วเป็นซื้อเลขฮานบัดนี้บัดถือซ้ำเดี๋ยวบัดนี้โอ้ยจะเป็นเราโซกเอาแท้เอาว่า ขอบใจที่เสียสุดๆเมื่อกี้จบลงอย่างสวยงามได้รับเกียรติจากท่านผู้เวียงเพียเทพ เอาห้องเลขาพรรคเมือง ประธานคณะกวดกาพรรคองค์การกวดการัฐเมืองนาไซทองพร้อมด้วย คณะของท่านเนาะและคณะพนักงานรักแรงเฮาแต่ละแขนงการและกระทั่งทีมงานแขกน้อยอินเตอร์เพิ่นก็บอกว่าสิส่งเสริมเต็มที่ทางทีมงานแขกน้อยอินเตอร์เฮากาเกียบอยากได้หยังว่าสั่นเพิ่นสิอุปถัมภ์เองเด้อเอาตู้เบื้องละซอซีก็ได้ว่าสั่น <laughs> แต่ว่ามีแขกน้อยอินเตอร์แต่ว่าอย่าลืมว่ามีหนุ่มนาไซทองพร้อมได้ ขอบใจพิเศษนะท่านเนอะและกับพบด้วยคณะและกระทั่งแขกเขาพี่น้องทุกท่านทั้งสายตั้งสายขวาง นี่คือความสามัคคีอันแท้จริง และก็ได้สร้างบรรยากาศแห่งความเบิกบานบทซึ้งเมื่อกี้นี้ ทั้งมือสโลเพิ่นบอกว่า ขอบใจทั้งวงดนตรีหนุ่มสายน้ำเงินเด้อว่าสั่นอยู่ใส่น้อนี่เนาะทางหนุ่มสายน้ำเงินเฮา ว่าเกเห็นแต่หนุ่มสายน้ำสวงเนาะ ขอบใจเพราะว่าสายศิลปินเขาบ่ได้ว่ากันเด้อบรรดาน้องๆเขาก็ดีเนาะให้มีงานได้หลายให้เป็นที่ยอมรับของทั้งลูกค้าทั้ง FC ใกล้ไกลก็บ่ว่ากันเนาะ